ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับช่อง หนึ่งหกแปด มงคลพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพระหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญสบฝางนะครับ ปีสองสองนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่นะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ ผมเป็นรูปหลวงปู่โต๊ะครึ่งองค์นะครับ นี่ก็วันนี้ได้เนื้อทองแดงกระไหลทองมานะครับ ผม อย่างที่ใครเคยดูคลิปที่ผมเคยทำสบฝางมานะครับ ก็จะเป็นแต่เนื้อทองแดงนะครับ วันนี้มีเนื้อทองแดงกระไหลทองมานะครับ ก็จะมาบอกว่า เนื้อทองแดงกระไหลทองเนี่ยเล่นกันเป็นสากลนะครับ ผม แต่ถึงแม้ว่าพระรุ่นนี้นะครับ จะจะมีแต่เนื้อทองแดงในประวัติการจัดสร้างที่ชัดเจนแล้วนะครับ ซึ่งกระไหลทองเนี่ยจะมาทำในปีสาม สามกว่านะครับ ที่หลังหลวงปู่มรณภาพแล้วนะครับ ผม แต่ว่าพระเนี่ยแท้ทันแน่นอนนะครับ เป็นเนื้อทองแดงล้วนนะครับ แต่ว่าได้มีการเอาไปชุบกระไหลทองที่หลังนะครับ แต่ก็เล่นกันเป็นสากลนะครับสำหรับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ผม ก็แล้วก็เรื่องต่อโค้ดด้วยนะครับ ต่อโค้ดก็เพิ่งจะมาตอกนะครับ เมื่อปีสามกว่านะครับ ผมจากประวัติและข้อมูลที่ผมได้เคยอ่านมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวจะมาสอนดูนะครับ ผมไม่ว่าจะเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อทองแดงกระไหลทองเนี่ย ตัวตัดเหมือนกันนะครับ ดูเป็นพระแท้มีพุทธคุณแน่นอนครับ ผม ก็นะครับ วันนี้ได้เหรียญทองแดงกระไหลทองพร้อมกล่องมานะครับ อันนี้กล่องก็เป็นกล่องย้อนยุคนะครับ แต่ว่าพระนี่แท้ทันนะครับ ก็จะมาดูกันเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นเหรียญทรงไข่นะครับ ตรงนี้เป็นเกลียวเชือกนะครับ แล้วก็มีกระหนกที่คมสวยงามนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ ใบหน้าหลวงปู่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ โค้ดสอเสือนะครับ เป็นโค้ดสอเสือนะครับ นี่ ด้านหน้าฟอนต์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีสองห้าสองสองนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกลึกนะครับ บล็อกลึกสองขีดนะครับ บล็อกนิยมนะครับ ผม นี่ครับ หลังพระธาตุเจดีย์นะครับ นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะครับ ก็บูรณวัดพระธาตุสบฝางนะครับ อ่าก็อย่างที่บอกเลยครับ พระเหรียญจุดจ่ายเงินมีแค่จุดเดียวเลยครับ คือขอบตัด ขอบตัดใช่พระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมาดูกันเลยครับสำหรับขอบตัดพระรุ่นนี้นะครับ พลิกมาตรงคำว่าฉิมนะครับ จับเหรียญมามาแบบนี้นะครับ แล้วดูตรงคำว่าฉิมนะครับ พลิกมาเลยครับ พลิกตรงคำว่าฉิมมาปุ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงคำว่าฉิมนะครับ ปุ๊บ จะเห็นอะไรไหมครับ จะเห็นเป็นฟันสองฟันนะครับ เห็นเป็นฟันสองฟันตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นเป็นฟันสองฟันตรงนี้ครับ พลิกตรงคำว่าฉิมมานะครับ แบบมีจุดนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับ มีจุดนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เก๊ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงมีไหมครับ ดูนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ดูตรงคำว่าฉิมนะครับ ผม อันนี้เป็นบล็อกลึกทั้งคู่นะครับจะบล็อกไหนๆตัวตัดเดียวกันนะครับ จะบล็อกไหนๆตัวตัวตัดเดียวกันนะครับดูตรงคำว่าฉิมนะครับ พลิกมาปุ๊บ นี่ครับเห็นไหมครับ จะมีสองฟัน นะครับนี่หนึ่งสองจะมีสองฟันเดี๋ยวลงกล้องครับ นี่นี่นี่ครับนี่เห็นไหมครับ ดูเล่นง่ายครับเล่นง่ายจบตัวตัดอย่างเดียวเลยครับพระเหรียญนะครับนี่ มีสองฟันตรงนี้แท้เลยครับแล้วก็จะมาให้ดู ขอบตัด ขอบตัดเหรียญกันนะครับ ตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับผม นี่ครับ จบตัวตัดอย่างเดียวครับตัดเป็นตัดเขาเรียกไงตัดผิวมะระนะครับผมตัดหยาบนะ ครับตัดหยาบนะครับ เหรียญศพฝางตัดหยาบนะครับผมนี่ จะให้ดูแบบช้าๆนะครับสำหรับตัวตัดนะครับ เพราะว่าพระเหรียญผมอยากให้พี่ๆนะครับจบที่ตัวตัดอย่างเดียวเลยนะครับผม พระเหรียญเล่นง่ายนะครับจบตัวตัดจ่ายเงินได้เลยนะครับนี่ครับสองสองขีดลึกๆตรงนี้นะครับนี่ตรงคำว่าฉิมนะครับที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ แบบนี้พระแท้มีพุทธคุณแน่นอนครับผม สามารถเก็บได้นะครับพระรุ่นนี้เก็บได้นะครับเป็นพระที่มีประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็น รูปหลวงปู่ด้วยนะครับครึ่งครึ่งองค์นะครับ นี่ ใบหน้าหลวงปู่มีเมตตามากๆนะครับนี่ครับนี่เส้นผมเป็นคมคมคมเล็กๆนะครับบล็อกลึกสองขีด นี่ครับ บล็อกลึกสองขีดดูตรงใต้คำว่าหลวงนะครับจะมีสองเส้นนะครับ แล้วก็ ลักษณะ ของใบหน้าหลวงปู่จะมีความลึกคมชัดนะครับผม เลยได้ชื่อว่าเป็นบล็อกลึกนะครับแล้วก็จะมีเส้นขนแมว วิ่งอยู่ตามพื้นพื้นเหรียญเหมือนคล้ายๆวงเดือนนะครับนี่ครับตรงด้านบนศีรษะหลวงปู่นะครับนี่จะเหมือนเป็นเส้นสายฝนบางๆวิ่งเหมือนเป็นเส้นวงเดือนนะครับตรงหูเหรียญตรงนี้ก็จะมีนะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเส้นเสี้ยนเยอะนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกคลิปที่แล้วนะครับผมเหรียญรุ่นนี้จะหนักเรื่อง เส้นเสี้ยนนะครับที่วิ่งอยู่ตามทั่วเหรียญเลยนะครับเป็นเหรียญที่แกะบล็อกได้สวยงามนะครับ นี่ครับแล้วก็จุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับสำหรับเหรียญศพฝางนะครับ ถ้ามีสามสามขีดตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมกล้องให้ดูถ้ามีสามขีดตรงนี้นะครับ ตรงตัวนะเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงตัวนะมีสามขีดนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเกินอยู่ใต้ขอบตรงนี้ครับนี่นี่ ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเอียงเล่นแสงตรงตัวนะนะครับนี่จะมีหนึ่งขีดสองขีดสามขีดนะครับแล้วก็ตรงตรงใต้ตัวนะตรงนี้ครับนี่นี่ตรงขอบเหรียญตรงนี้จะมีเนื้อเกิน อ่าสำหรับใครยังไม่รู้นะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงตัวนะนะครับสามขีดหนึ่งขีดสองขีดสามขีดแล้วก็เอียงเอียงหน่อยนะครับจะเห็นเป็นเนื้อเกินนะครับนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่เนื้อเกินนะครับ อ่า มาดูเนื้อทองแดงนะครับ มีไหมนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ ตรงตัวนะนะ นี่ครับ อ่า มีนะครับ นี่ หนึ่งขีด สองขีด สามขีดนะครับ ตรงตัวนะนะครับ อ่า แล้วก็เอียงดูจะมีเนื้อเกินนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เนื้อทองแดงก็มีนะครับ ผมนี่ สามขีด แล้วก็เนื้อเกินใต้ตัวใต้ตัวนะนะครับ ตรงขอบเหรียญตรงตัวนะนะครับ นี่ อ่า แบบนี้พระแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็โค้ดนะครับ นี่โค้ดลักษณะโค้ดสอเสือจะเป็นแบบนี้นะครับ โค้ดตอกลึกนะครับผม มีโค้ดเก๊ก็มีนะครับ โค้ดเก๊ที่เพิ่งมาตอกทีหลังนะครับ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับ ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้ครับ